ช่วงแรกของชีวิตลูก ลูกต้องการอะไรมากที่สุด หนึ่งพัน วันแรกหรือ สาม ปีแรกของลูก สิ่งที่ลูกต้องการมากที่สุดคือแม่ที่มีอยู่จริงนะคะ แม่ที่มีอยู่จริงไม่ได้หมายถึงแม่ผู้ให้กำเนิด แต่หมายถึงแม่ที่แค่ลูกร้องแอะอุ้มลูกทันที และไม่ว่าลูกจะร้องอีกกี่แอะก็อุ้มลูกทุกครั้ง นั่นหมายถึงแม่ที่มีอยู่จริง เพราะก่อนที่เด็กจะเริ่มไว้วางใจโลก เขาจะต้องไว้วางใจก่อนว่ามีใครบางคนอยู่กับเขาเสมอ เขารู้สึกอุ่นใจ ลองจินตนาการดูนะคะ ช่วงที่เขาอยู่ในท้องเราเก้าเดือน เขารู้สึกอบอุ่นมากๆในมดลูกของแม่ พอเขาออกมาอยู่ข้างนอก ทั้งแสงทั้งสิ่งแวดล้อมเสียงต่างๆ มีผลกระทบต่อเขามากเลยนะคะ เขาต้องการปรับตัวใหม่ เพราะฉะนั้นการปรับตัวของเขา เขาต้องการพื้นที่อุ่นใจ เราควรจะเป็นพื้นที่นั้นให้กับลูก สังเกตง่ายๆ ถ้าบ้านไหนลูกร้องปุ๊บ อุ้มเข้าเต้าปั๊บ เด็กจะรู้สึกอุ่นใจ อุ่นใจยังไง อุ่นใจแน่นอน เพราะเขารู้ว่าเขาไม่อดตายแน่ๆ ทันทีที่เขาร้องเขาจะได้กิน ไม่ว่าจะหิวหรือไม่หิวก็ตาม แต่เขารู้ว่าทันทีที่เขาแอะจะมีใครบางคนมาอุ้มเขาขึ้นมาและเขาได้กิน บางครั้งเขาแค่รู้สึกอุ่นใจอยากดูดนมแม่แล้วก็หลับไปเท่านั้น และถ้าอยากให้ลูกรู้สึกอุ่นใจและเติบโตมาอย่างมั่นคงทางใจ เวลาที่อุ้มลูกเข้าเต้าสบตาลูกนะคะ ช่วงแรกๆเขาอาจจะยังมองไม่เห็น แต่เมื่อเราชวนเขาคุยไปเรื่อยๆ เวลาจะเอาเขาเข้าเต้า เด็กจะเริ่มหันหาตามเสียงและค่อยๆสบตาไปเองค่ะ และนั่นจะทำให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างสง่างาม มั่นคงทางใจ